ป้าดาวจะมาแกงอ่อมหมูป่า มีพริกแกงใบมะกรูดเนาะ ใบหอมป้อมเปอร์บ่มีเจ้า ไปซื้อหมูป่ามาเจ้า ป้าดาวเอาหนังมันไปย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ กับเดี๋ยวจะเอาไปหั่นกันเจ้า เอาไปหั่นไปซอยกันเนาะ แกงอ่อมหมูป่าเจ้า ใส่น้ำมันไปเจ้า เอาคั่วพริกคั่วหมูเนาะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนเจ้า แกงอ่อมหมูป่าเจ้า มาเนอะเจ้า มาแกงอ่อมหมูป่าเนาะ เวลาแกงก็คงจะใจเวลาหน่อยละมันเหนียวเนาะ เหมาะขนาด คงจะใจเวลาเนาะ แกง โอ้น้ำน้อยไปกันเนาะ มาเด้อเจ้ามาแกงอ่อมหมูป่าเจ้าโอ้พอนี้ละเหมาะขนาด น้ำหนัวโอ้โลเจ้า ถ้าใครฮื้อล้ำนะเจ้า คนทางเหนือเวลาเป็นแกงอ่อมตอนตำพริกอะเจ้าเอาหมะแคน ตำตัวนะเจ้ามันจะได้หอม มะแคนมะแคน ป้าดาวแกงหมูป่าแหมละเจ้า บ่ได้แกงกำเตือเนาะได้แต่พัดแต่พัดเนาะ ครั้งนี้ขอแกงกำเตอะ มีคนบอกว่าเอาแกงอ่อมล้ำนะไอ้นี่ ล้ำแต่เจ้า อันนี้คงจะได้บอกสักสองขาบอันเนี้ยกินคนเดียวนะ อันป้าดาวกินกะจี้นเหียก้าไอ้นะ แน่นอนนะก็น้อง ประมาณเจ็ดขีดก็นะเจ้าป้าดาวแกงเนี่ย เวลาแกงแล้วมันฮดเนาะ ซอยตีนบางตีนน้อยก็จริงอะเวลาตักใส่ปากกับกำสามพวกก็หาเนาะ เขาต้มไปเปยแกงไปเปยหนังมันก็จะเปยเจ้า ของแฟนป้าดาวป้าดาวต้มมือเปิ่นเนาะ ได้กินมันกันแต่ของเปิ่นต้มของป้าดาวแกง เจ้าใส่ผงชูรสเลย ใบมะกรูดกับอัน ต้นหอม ผักชีไทยอะเจ้า แต่ใส่บ่เยอะนะเพราะว่ามันหน้ามันห้อนเจ้า หน้ามันห้อนทีนี้กำเดียวก็มันมันก็จะซุกเกินเนาะกำเดียวป้าดาเอาไปใส่ในถ้วยเป็นเจ้าผักป้อมเนาะ ใส่เกลือไปนิดนึง อร่อยมากๆเจ้า ถ้าไผ่ไม่ได้ตำพริกใจน้ำพริกสูตรน้ำพริกแกงเผ็ดก็ได้เจ้า ถ้าแบบง่ายๆนั่นนะ แต่ถ้าใส่พริกแห้งจะอร่อยเจ้า อืมอร่อย แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงหมูป่า ทำกันดูเนาะ อร่อยมากๆ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ